ท่านที่เข้ามารับฟังขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานแล้วกล่าวคำว่าสาธุ ขอให้ดวงดาวพลิกฟื้นชีวิตของข้าพเจ้าด้วยเถิด แล้วตามด้วยวันเดือนปีเกิดและชื่อเล่นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงชาวราศีมังกรในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ ดวงดาวอยากจะบอก อยากจะเตือนสิ่งใด ขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับชาวราศีมังกร ราศีที่เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ และนักบริหารจัดการที่เก่งกาจ เขาจะกำหนดชีวิตไปตามกฎระเบียบกติกาของสังคมอย่างเคร่งครัด จึงเป็นที่รักและที่ชื่นชมของผู้ที่ได้อยู่รอบตัวเขา มีสัญญาณบ่งบอกว่าได้ปลดล็อกจากปัญหาที่แบกเอาไว้เกือบสามปี และเป็นระยะเวลาที่ดีที่จะสร้างฐานะให้เจริญรุ่งเรืองได้ มาดูกันว่าในช่วงนี้ชาวราศีมังกรจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะคะ ดวงการงานเป็นช่วงที่มีงานเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ได้หยุดพัก รวมไปถึงอาจมีโปรเจกต์ใหม่แบบใหม่ที่คุณยังไม่เคยทำมาก่อน ซึ่งค่อนข้างท้าทายความสามารถของคุณ ถึงเหนื่อยหน่อยแต่จะทำให้คุณเติบโตได้เยอะมากๆค่ะ ในด้านของดวงการเงิน เป็นช่วงที่คุณงานเยอะและได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดี มีเงินเข้ามาหลากหลายทางในเวลาเดียวกัน แต่คุณจะใช้เงินเยอะเหมือนอัดอั้น มีทั้งเปย์ตัวเองและคนรอบข้างมากขึ้น ต้องระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวจะไม่เหลือเงินเก็บค่ะ สำหรับดวงความรัก คนโสดในช่วงนี้ คุณจะมีคนเข้ามาคุยด้วย แต่คุณยังไม่อยากจริงจังกับใคร เหมือนคุยเพื่อแก้เหงาไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่แล้วในช่วงนี้ ทั้งคุณและคนรักต่างยุ่งกันมากๆ อาจไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่ก็ยังเข้าใจกันดี ทางด้านดวงสุขภาพ แนะนำให้ชาวราศีมังกรในช่วงนี้ ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ หรืออาจจะมีอาการป่วยฉับพลัน ต้องหมั่นดูแลตัวเองด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิต คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด ขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน ขอให้ท่านเฮงเฮงรวยรวยตลอดทั้งปีและตลอดทั้งปี สองห้าหกเจ็ด จนถึงตลอดไป หากท่านประสงค์จะทำบุญ ขอเพียงท่านกดถูกใจ และกดแชร์หนึ่งครั้ง ก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วนะ สาธุค่ะ